ถ้าวันนี้คุณอยากให้ปีนี้เป็นปีของคุณจริงๆ คุณลองไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่งนะที่เรียกว่า Law of Success เขาได้บอกไว้ว่า ถ้าวันนี้เราอ่ะ อยากจะประสบความสำเร็จนะ กฎของความสำเร็จมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการที่เรามีเป้าหมายที่ ชัดเจน เป้าหมายที่คมชัดและชัดเจน เป้าหมายที่คมชัดและชัดเจนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เป้าหมายที่คมชัดและชัดเจนไม่ใช่หมายความว่าแค่เรื่องเงิน ไม่ใช่เป้าหมายทางการเงินนะ แต่เป้าหมายที่คมชัดและชัดเจนประกอบไปด้วยคุณภาพชีวิตที่เราปรารถนา แล้วคนที่ร่วมอยู่ร่วมกันกับเราในคุณภาพเป้าหมายที่ชัดเจน บางคนอ่านหนังสือ Law of Success แต่ว่าไม่เข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนพอครูบอกว่าเฮ้ยตั้งเป้าหมายอะไรปีนี้เขาจะพูดถึงเงินก่อนถูกไหมแต่เขาไม่ได้เห็นคุณภาพชีวิตและชีวิตของเขาเลยว่าปีนี้เขาจะเอายังไงเนี่ยแบบนี้ปีนี้จะไม่เป็นปีของเราอีกปีหนึ่งถ้าเราไม่รู้จักการตั้งเป้าหมายที่คมชัดและชัดเจน ที่ประกอบไปด้วยคุณภาพชีวิตของเราและคุณภาพชีวิตของคนที่เรารักนะ คุณภาพชีวิตประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะอาหารเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมปัจจัยสี่ชีวิตที่คุณปรารถนาไลฟ์สไตล์ สิ่งที่คุณอยากจะเป็นอยากจะมีอ่ะในปีนี้มันคืออะไร เป้าหมายที่คมชัดและชัดเจนจริงๆชนิดที่ว่า มันสุขตั้งแต่เสพแล้วอะมันสุขตั้งแต่แบบเราคิดอะเราแค่เราคิดเราก็สุขแล้วอะพอเราคิดแล้วเราสุขแล้ว สิ่งที่สองค่ะ ถ้าวันนี้ปีนี้คุณอยากให้ปีนี้เป็นปีของคุณเนาะคุณต้องพอเป้าหมายมันคมชัด คุณเห็นถึงคุณภาพชีวิตที่คุณปรารถนา คุณเห็นถึงครอบครัวคนที่มีกันเฮ้ยหัวเราะกันด้วยความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากเดิม ปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะต้องวางแผนฮะปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องวางแผนไป ไม่ใช่แบบเฮ้ยคุณเรียนรู้กฎแรงดึงดูดบอกว่าเฮ้ย ตั้งเป้าหมายแล้วก็เห็นเป้าหมายแล้วก็พอจ้าไม่ใช่นะจ๊ะการที่เราตั้งเป้าหมายเห็นเป้าหมายแล้วนะลูกนะหนูจะต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นว่า แล้วไอ้เป้าหมายที่จะได้คุณภาพชีวิตเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ้ยบางคนบอกว่าจะอยากตั้งเป้าหมายปีนี้จะปิดบ้านให้กับพ่อแม่ปิดหนี้ปิดสินให้กับพ่อแม่แล้วก็พาลูกๆไปเที่ยวต่างประเทศเราเห็นเรามีความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะกันเราใช้ชีวิตกันแบบไร้กังวลอยากกินข้าวอะไรก็ได้กิน ประเภทนี้มันคือสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณในปีนี้ ผลสุดท้ายแล้วคุณล่ะวางแผนอย่างไรที่จะไปถึงเป้าหมายนี้แล้วการวางแผนมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะคะครูขาการวางแผนประกอบไปด้วยเฮ้ยไอ้ที่คุณจะไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งเนี่ย คุณเนี่ยจะทำอะไรให้มันไปถึง การวางแผนของคุณอะอาชีพอะไร รายได้มาจากตรงไหนที่จะทำให้คุณภาพชีวิตคุณและครอบครัวของคุณอะเป็นอย่างที่คุณอยากได้ดังนั้นคุณต้องวางแผนว่าเฮ้ยคุณต้องวางแผนแบบรอบคอบว่าอาชีพนี้ฉันจะเอาอาชีพนี้แหละที่จะสร้าง ชีวิตและคุณภาพชีวิตของฉันแล้วก็ครอบครัวของฉันเนี่ยให้มันดีผ่านอาชีพเนี้ยเนี่ยหมายความว่าคุณกำลังวางแผนอยู่ที่จะทำอาชีพนี้ บางคนนะฮะ เป็นหนี้เป็นสิน กับอาชีพเดิม แต่วางแผนจะปลดหนี้ วางแผนปลดหนี้นะวางแผนปลดหนี้ แต่ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร <laughs> และอาชีพที่จะไปทำก็จะไม่รู้อีกว่า มันมีรายได้อะไร และเท่าไหร่เราสามารถเติบโตได้เท่าไหร่คือทำมั่ว กูให้เราเห็นภาพง่ายๆแบบนี้มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งฮะ วันนี้คุณลองถามตัวเองนะว่าคุณกำลังเป็นคนแบบนี้อยู่หรือเปล่าวันนี้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับการออกเรือถ้าวันนี้เราออกเรือไปด้วยน้ำมันที่เต็มถังมีเสบียงบนเรือเต็มเลยฮะ อ่ะพอคุณออกเรือไปคุณออกเรือเลยนะคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องออกไปหาปลา สมมติคุณอยากออกไปหาปลาแมคโคเรล ในมหาสมุทรคุณรู้คุณมีเป้าหมายชัดเจน เสร็จแล้วคุณก็เติมเสบียงสำหรับการเดินทางคุณเพื่อจะไปหาปลาแมคโคเรล นะที่ใดที่หนึ่งในแม่น้ำเนี่ย แต่คุณไม่มีแผนที่ คุณไม่มีแผนที่ว่าไอ้ปลาแมคโคเรลที่มันชอบอยู่ฝูงปลาแมคโคเรลมันอยู่ตรงไหนคุณไม่มีแผนที่คุณจะเหมือนเรือลำหนึ่งที่มีเสบียงเต็มเลย ในตอนแรกเหมือนกับการที่คุณมีอายุของคุณอะ มีอายุมีแรงมีใจมีทุกอย่างของคุณอะคุณมีความฝันเว้ย คุณมีเป้าหมายเว้ยมันคมชัดมากพอเว้ยแต่พูดหยาบๆเลยคือคุณจะไม่มีแผนที่ คุณก็เหมือนคนที่ออกเรือเรือเนี้ยออกไปด้วยเสบียงที่เต็มถัง น้ำมันเต็มที่เสบียงเต็มที่คุณออกวันที่หนึ่งคุณก็ออกเรือไป พอถึงจุดหนึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปไหนเว้ยเพราะแม่งไม่มีแผนที่คุณก็ขับเรือวนเว้ย คุณถามว่าคุณวนรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าผ่านไป1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี 4 ปี20 ปี30 ปี40 ปีคุณว่าเสบียงหมดไหมฮะคุณว่าน้ำมันหมดไหมฮะ เนี่ย คำถามคือต่อให้คุณวนเรือให้ตาย คุณว่าคุณจะได้ปลาแมคโคเรลไหม ผลสุดท้ายน้ำมันและเสบียงที่คุณเตรียมมาหมดค่ะ มันก็เหมือนกับชีวิตคุณฮะ ชีวิตคุณที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมีแรงฉันมีความฝันฉันเรียนรู้ได้ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ไม่ต้องทำหรอกไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสหรอกอาชีพก็ไม่ต้องสนใจมันหรอก รายได้ก็ช่างแม่งเหอะทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน คุณก็ไม่ต่างจากชาวประมงที่ขับเรือด้วยน้ำมันและเสบียงเต็มลำเรือแต่ผลสุดท้ายคุณขับวนค่ะ ไม่มีใครสูญเสีย เสบียง และน้ำมันของคุณยกเว้นตัวคุณเอง ข้อผิดพลาด ที่คนธรรมดาส่วนใหญ่ไม่ทำเลยคือการวางแผนที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นคุณแค่มีเป้าหมายแต่คุณไม่มีการวางแผนค่ะ ไม่มีการวางแผนไม่มีการตรึกตรองไม่มีการพินิจพิเคราะห์ว่าสิ่งที่ฉันทำมันสามารถทำให้ฉันไปถึงเป้าหมายที่คมชัดและชัดเจนของฉันได้ไหมคุณภาพชีวิตที่ฉันอยากจะเป็นมันเป็นไปได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่าฉันทำอาชีพอื่นเนี่ยมันเป็นอาชีพอะไรวะที่จะทำให้ฉันไปสู่เป้าหมายของฉันและฉันจะวางแผนไปถึงมันอย่างไรมันไปแบบมั่ว ขับเรือออกไปมั่ว บางคนทำธุรกิจขายของออนไลน์ทำไมหนูทำแล้วเจ๊งอะครูทำไมหนูทำแล้วไม่ปังครูบอกเลยคุณไม่ได้วางแผน คุณแค่รู้แบบผิวๆคุณแค่รู้เหมือนแบบคุณรู้เป้าหมายว่าเฮ้ยฉันจะขายออนไลน์ให้เป็น100 ล้านอะแต่คุณไม่รู้ว่าแผนที่ที่จะไป100 ล้านแม่งทำยังไง จริงหรือไม่จริง ถามตัวเองนะคุณนี่คุณไม่ได้ว่าใครนะคุณพูดรวมๆนะเพราะคุณตั้งใจมาช่วย คุณเป็นอยู่หรือเปล่าล่ะที่คุณกำลังงมเข็มในมหาสมุทร จริงๆแล้วคุณไม่ได้งมเข็มในมหาสมุทร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไม่วางแผนก่อนออกเรือค่ะ คุณไม่เรียนรู้ว่าแผนที่นี้มันจะไปยังไงคุณกระโดดลงเรือเลยแล้วทำมั่ว คุณไม่วางแผนว่าไอ้ปลาแมคโครเรียวมันอยู่ทิศเหนือแล้วคุณก็เตรียมเข็มทิศถูกปะเตรียมว่าไอ้จากที่เราจะออกจากเรือเนี่ยเราจะไปเนี่ยเราจะลงเรือไปถึงแมคโครเรียวเนี่ยปลาแมคโครเรียวเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางกี่วัน แล้วฉันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างในกรณีที่เฮ้ยพายุเข้าฝนตกแดดออก แหขาด อวนขาด พนักงานไม่พอ อย่างเงี้ยคือการวางแผนไง ไม่มี มั่ว บอกว่าเรียนเหมือนคุณรู้ว่าแผนที่คุณ เขาให้แผนที่คุณอะแต่คุณอ่านแผนที่ไม่ออกคำถามคือไปถึงเปล่า มีคนเขาส่งแผนที่มาให้คุณคุณไม่มีเข็มทิศไม่มีที่สำหรับคุ้มกันฝนไม่ได้เตรียมน้ำมันไปเผื่อ คุณไปถึงเหรอ ในเมื่อระยะเวลาการเดินทางไปหาปลาแมคโครเรียวมันยังไม่ถึงอะคุณอาจจะเตรียมเสบียงไปแค่วันเดียวก็ได้ มันก็เหมือนกับการที่คุณพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปแล้วอะ จริงหรือไม่จริง ถ้าคุณอยากให้ปีนี้เป็นปีของคุณมันไม่มีมั่วนะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้มั่วนะไม่ใช่แบบเฮ้ยโชคช่วยโชคฟุกกูอยู่ดีกูก็เฮงเองกูบอกคนพวกเนี้ยมันจะเป็นความเฮงแค่ชั่วคราวแต่มันไม่สามารถที่จะพลิกชีวิตคุณได้ชั่วโคตร หนูเข้าใจใช่ไหมคะ หนูวางแผนแค่ถ้าหนูไม่วางแผนหนูก็วางแผนอยู่ดีเพราะหนูวางแผนแพ้ วางแผนแพ้ตั้งแต่ออกเรือแล้วไม่มีแผนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีเสบียงไม่มีอะไรเลย ตายไหมตาย อย่าพูดแต่เจอพายุเลย แค่ออกเรือไปยังกลับบ้านไม่ถูกเลยเพราะเข็มทิศไม่มี ปฏิเสธที่จะเรียนรู้เข็มทิศเอ้ยเข็มทิศอะไรวุ่นวายปฏิเสธที่จะเรียนรู้ว่าเวลาฝนตกต้องคุมเรืออย่างไรปฏิเสธเวลาเรือรั่วเราต้องมีเรือสำรองยังไงปฏิเสธที่จะเตรียมเสบียงว่ามันต้องเตรียมเสบียงอะไรเพื่อเวลาโดนฝนตกแดดออกแล้วเสบียงเนี่ยมันยังไม่เกิดเชื้อรากูไม่อยากรู้ มันคือขั้นตอนที่คุณจะไปสู่เป้าหมายคุณแต่คุณบอกว่าไม่เอา วันนี้คุณสตาร์เห็นคุยให้คุณเห็นภาพชัดเจนเนาะ เห็นภาพชัดเจนเนาะ คุณไปเรียนเลย850ครู ครูพูดเลย คุณก็ได้แต่แผนที่ แต่คุณไม่ยอมศึกษาเข็มทิศ อาหารที่ต้องใช้สิ่งที่คุณจะต้องพกไปในการเดินทางที่สำคัญคือบางครั้งคุณอาจจะไม่ยอมออกเรือก็ได้แล้วคุณก็นั่งรออยู่บ้านแล้วหวังว่าปลาแมคโครเรลแม่งจะกระเด้งมาหาคุณที่บ้านมันตลกมากเลยนะคะ คุณมีเป้าหมายที่คมชัดแต่คุณไม่ action เรียกว่ามั่วไง คุณมีเป้าหมายคมชัดคุณไม่วางแผน เรียกว่าไปไม่ถึงนะฮะชาตินี้ก็ไปไม่ถึง ชีวิตคุณมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นอย่าปัดความผิดให้คนอื่นเขาอย่าโทษคนอื่นอย่าโทษธุรกิจอย่าโทษอย่างอื่นอ่ะถามตัวเองก่อนฉันรับผิดชอบหรือยัง ฉันวางแผนเนี่ยเอาแค่2ข้อเนี่ย ปีเนี้ยจะเป็นปีของคุณเนี่ย2ข้อเนี่ย เป้าหมายคุณคมชัดและชัดเจนยัง เป้าหมายมันปลุกคุณให้คุณตื่นไหมในทุกๆวันอ่ะเห็นเป้าหมายแล้วโหมีพลังเลยว่ะไฟลุกเลยว่ะ โหเห็นแล้วแบบเป็นไปได้เป็นไปได้อ่ะเฮ้ยแล้วก็ วางแผนที่จะทำมันอ่ะมันเป็นอย่างนั้นยังถ้าแค่เป้าหมายเห็นแล้วก็แบบกูท้อใจกูกดดันกูไม่อยากเห็นแล้วอะชาตินี้ก็ไปไม่ถึง เดี๋ยวเข้าใจไหมลูก มีเป้าหมายแล้ว action เลย เจ๊งนะฮะ มีเป้าหมายที่คมชัดและชัดเจน เป้าหมายปลุกเราตื่นเราต้องมีแผนที่ และเรียนรู้วิธีใช้แผนที่และอุปกรณ์ที่จะทำให้ ตัวเองไปต่ออุปกรณ์อะไรบ้างคุณยกตัวอย่างเห็นภาพชัดเจนเลยถ้าเกิดคุณทำธุรกิจบนโลกออนไลน์คุณบอกคุณไม่อยากเรียนวิธีไลฟ์สดคุณไม่อยากเรียนวิธีตัดต่อคลิปคุณบอกเฮ้ยมึงตายอย่างเดียว <laughs> พูดได้คำเดียวเลยเหมือนแบบกระโดดลงเรือไปแบบไม่เตรียมเสบียงไม่เตรียมอะไรเลยอ่ะ ไม่เตรียมเลยอุปกรณ์ดับไฟเกิดไฟลงไฟลุกมาไม่มีอะไรเลยตายยังไงก็ตายออกเรือไปตายอย่างเดียว ตายอย่างเดียว อยากทำออนไลน์ไม่อยากเรียนค่ะไม่อยากเรียนไม่อยากเรียนวิธีสร้างตัวไม่อยากเรียนวิธีทำคลิปไม่อยากเรียนแล้วเขาบอกว่าเขาสำเร็จกันยังไงกูจะทำในแบบของกูมันก็เหมือนคนที่ออกเรือแบบไร้แผนการอะ มีเป้าหมายอย่างเดียวแต่ไป action เลย และ action แบบมั่วๆด้วย เรือนี้เป็นเรือเครื่องยนต์แต่ซื้อไม้พายมาแจวเรือ เรือใหญ่แต่ซื้อไม้พายมาแจวและไม้พายก็ดันสั้นกว่าเรือแล้วมันจะแจวได้เหรอวะ ครูแบ่งปันเรื่องการตั้งเป้าหมายบ่อยมากหลายปีแต่วันนี้มาเจาะลึกเพราะว่าระดับความรู้ครูมันเปลี่ยน ครูเรียนแบบลงลึก เพื่อช่วยเราครูต้องการลูกศิษย์ที่ตัดสินใจที่จะเป็นคนดีที่เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเป็นลูกศิษย์ที่อยากพลิกชีวิต เป็นลูกศิษย์ที่อยากพลิกชีวิตคนที่อยากพลิกชีวิตเป็นคนดีอย่างเดียวมันไม่พอค่ะมันต้องเป็นคนที่พร้อมรับผิดชอบชีวิตตัวเองพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วลงมือทำอะไรไม่ดีกู ก็เลิกอ่ะ อะไรดีกูก็ทำ แบบเนี้ยอยากคบคนแบบนี้อยากคบคนที่พากันสูงขึ้นไม่ใช่มาดึงกันให้ลง ไม่ใช่ว่าอยากหรอกตัดสินใจที่จะคบคนแบบนั้นเลย ไม่เอาคนอื่นมาไม่ต้องมาคอยดันว่าเฮ้ยทำไมเธอไม่ทำคลิปอ่ะแล้วแต่เธอเลยแล้วแต่เธอชีวิตมันเป็นของเธอฉันยังกระเสือกกระสนดิ้นรนไปเรียนต่างประเทศพี่ดอกฟ้าบอกคำหนึ่งว่าแม่ตอนที่แม่ไปเรียนต่างประเทศอ่ะไปเรียนต่อกับบุคคลระดับโลกอ่ะ คนที่เป็นบุคคลระดับโลกเขาก็ไม่ได้โทรหาแม่นะว่า คุณสิตาคุณมาเรียนสิI speak ดีมากเลยนะเพื่อ you ดิฉันก็จ่ายเงินหลายแสนเพื่อไปเรียนต่างประเทศ โดยที่คนที่เป็นครู เป็นโค้ช ในสาขาวิชาที่ดิฉันอยากเรียนเขาไม่ได้โทรตามดิฉัน แต่ดิฉันไปเอง ถูกปะ ก็เหมือนกันอะ วันนี้ครูสอนมันมีค่าวิชาคุณจะเรียนวิชาที่ไหนมันก็มีค่าวิชาทั้งนั้นแหละครูสิตาสอนฟรีเยอะที่สุดอยู่แล้วถ้าคุณเรียนฟรีกับครูคุณไม่ ได้ผลลัพธ์คุณก็ไม่ควรจะลงคอร์สอ่ะเพราะว่าครูเจ๋ง กว่าคนอื่นตรงที่ครูกล้าท้าว่าสิ่งที่ครูสอนมันได้จริงอ่ะถ้าคุณทำ แต่สิ่งที่ครูสอนมันจะไม่เจ๋งหรอกถ้าคุณไม่ทำ จะเป็นลาวไทยเมียนมาครูก็สร้างมาเยอะแยะลูกศิษย์ครู เยอะแยะที่ประสบความสำเร็จจริง ทำไมเขากับคุณไม่เหมือนกันครูบอกเลยคุณอาจจะพลาดวันนี้ก็ได้ คือคุณมั่ว ทำอะไรมั่วไปหมดออนไลน์มั่วไปหมดมั่วไปหมดสักแต่ว่าทำออกเรือมั่วไปหมดอะ มาที่หลังย้อนฟังนะคะคลิปเนี้ย ครูไม่ไปฉุดกระชากมาบอกให้คุณลงคอร์สหรอกค่ะ เสียเวลาครูค่ะเพราะครูไม่อยากเจอคนที่เขา ไม่ได้อยากพัฒนาเป็นเหมือนเราอะมาเจอทำไมอะมันเป็นเขาเป็นตัวถ่วงสำหรับเรานะคะ ถ้าคนดีที่ไม่พร้อมรับผิดชอบชีวิตตัวเองครูบอกว่าก็ปล่อยให้เขาออกเรือของเขาไป เขาตายเมื่อไหร่ก็ตามนั้นเราจะไปช่วยเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบเขาไม่อยากศึกษาเองเราโยนเราบอกแผนที่แล้วเราบอกแล้วว่าคุณต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปคุณไม่เอาเองอะ ก็แล้วแต่ เราไม่สามารถ ออกเรือไปช่วยเรือทุกลำที่แม่งไม่อยากช่วยตัวเองได้หรอก ถูกว่าคลิปเนี้ยคมนะ แล้วก็ลงลึกด้วย สอนแบบลงลึกให้เลยจากนี้ไปคลิปของครูสิตาจะโคตรคุณภาพที่คุณจะต้องช็อก